ต่อไป โปรดตั้งใจ ปฏิบัติ จิตภาวนา เราได้ปฏิบัติมาเป็นประจำ การภาวนา เราทราบอยู่แล้ว ว่ามีคุณประโยชน์อย่างไร เป็นการกระทำเพื่ออะไร ถ้าเราตรวจตรองพินิจพิจารณาแล้ว ยิ่งเห็นความสำคัญในการภาวนา เราควรให้ความสำคัญ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำ ไม่ใช่เป็นการทำเล่น หรือทำเพื่อให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราได้ปฏิบัติ หรือเราเป็นลูกศิษย์กรรมฐาน เราทำเพื่อประโยชน์ บังเกิดผลแก่จิตใจของเราจริงๆทำด้วยความเชื่อความเลื่อมใส ด้วยความเห็นประโยชน์ จากการกระทำการปฏิบัติ เพื่อสร้างกำลังใจของเรา ให้มีที่พึ่งที่ยึด ที่ พำนักอาศัย เพราะการปฏิบัตินั้น เป็นการกระทำประกอบไปด้วยกุศลจิต ยังจิตบุคคลผู้ตั้งใจปฏิบัติ ให้มีความรู้ความฉลาด ในทางธรรม นำมาประกอบอบรมจิตใจของเรา ให้ผ่องใสสะอาดหมดจด จากเครื่องเศร้าหมอง ที่เรียกว่ากิเลส มีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น การภาวนา เราสร้างสติความระลึกชอบ เมื่อมีความระลึกชอบแล้วก็มีธรรมเป็นคู่ที่เรียกว่าระลึกไม่ชอบคือระลึกผิด ที่เรียกว่ามิจฉาสติ เมื่อมีสัมมาสมาธิแล้วก็มีมิจฉาสมาธิเป็นคู่กัน เพราะฉะนั้น เราพึงทราบว่าระลึกผิดระลึกอย่างไรระลึกชอบระลึกอย่างไร พระพุทธเจ้ามีกฎเกณฑ์ให้ระลึกไปตรงไหนเรียกว่าระลึกชอบ เราต้องกำหนดทราบไว้ในจิตใจ ระลึกชอบอันเป็นทางประพฤติปฏิบัติเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา หนทางสายกลางที่เรานำมาใช้ประกอบกับจิตใจของเรา ในการภาวนานั้น ท่านว่า ระลึกกาย เห็นกายในกายก็ชื่อว่าระลึกชอบ หรือระลึกเวทนาในเวทนา ที่มีอยู่ในตัวของเราอยู่ตลอดเวลา เวทนาไม่ได้หมายแต่ทุกอย่างเดียว ความสุขก็เป็นสุขเวทนา ความทุกข์ก็เป็นทุกขเวทนา ถ้าไม่สุขไม่ทุกข์มันก็เป็นอุเบกขาเวทนา เวทนานั้นมีทั้งทางกายและทางจิตใจ แต่ทางจิตใจนั่นท่านเรียกอีกอย่างหนึ่ง ความ เสียใจน้อยใจจะเรียกว่าโทมนัส ไม่เหมือนทางกาย เพราะการเจ็บใจไม่เหมือนเจ็บแบบทางกายร่างกายเจ็บ มันเจ็บอีกแบบหนึ่งไม่มีโรคภัย พยาธิอย่างอื่น ที่จะไปทำ จิตใจดวงนั้น ให้เป็นโรคโดยตรงได้ แต่โรคของจิตใจนั่นคือโรค กิเลสนั่นเอง ทำให้ ใจเกิดโทมนัส ส่วนในทางความดีความสุข ท่านก็เรียกว่าโสมนัส เกิดขึ้นในใจเรียกว่าโทมนัสเวทนาโสมนัสเวทนา แต่อุเบกขาเวทนา เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เราพิจารณา เวทนาในเวทนาให้มีสติระลึก ในปัจจุบันเรานั่งอยู่เวลานี้ เรามีความสุขมากหรือมีความทุกข์มาก มีความสบายใจมากหรือ จิตใจไม่ค่อยสบายหรือจิตใจกลางกลาง จิตใจมีปิติหรือไม่มีปิติ เราก็ตรวจดูจิตใจของเรา ได้เสวยอารมณ์อันใด หรือถ้าไม่อย่างนั้นให้พิจารณาดูจิตในจิต จิตของเรา อยู่ในกุศลหรืออกุศล จิตเราอยู่ใน ธรรมส่วนไหน ในปัจจุบัน จิตของเรามีราคะหรือจิตของเรามีโทสะ หรือจิตของเรามีโมหะ หรือจิตของเรา มีกามฉันทะ มีพยาบาท มีถินนะมิทะง่วงเหงาหานอน หรือจิตของเรา ฟุ้งซ่านรำคาญเรียกว่าอุทธัจจะกุดกุดจัง หรือจิตของเราอยู่ในวิจิกิจฉาสงสัยโน่นสงสัยนี่ เราก็ รู้ในปัจจุบันแล้วดูจิตในจิต ระลึก ทำบริกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งกำหนดรู้ จะเอา พิจารณาดูจิตก็ภาวนาพุทโธก็ได้เพราะเป็นชื่อของพุทธิจิต พุทโธก็รู้หรือเราไม่ภาวนาอะไรเราก็รู้จิตมันเป็นสภาวะรู้อยู่แล้ว ตามรู้มันเฉยๆไม่ต้องภาวนาอะไร เราพยายามทำรู้ต่อเนื่องกันเอานิมิตเครื่องหมายในความรู้ตรงนั้นกำหนดแห่งใดแห่งหนึ่งก็รู้เพ่งไว้อยู่โดยเฉพาะ คอยดูอารมณ์อะไรเกิดขึ้นในจิตเราก็รู้ จิตมันปรุงอะไรก็รู้อะไรผ่านมาก็รู้ ในอารมณ์เหล่านั้นเพียงแต่รู้เฉยๆเรียก ระลึกก็รู้ไม่ให้เผลอ มีจิตในจิต หรือพิจารณาธรรมในธรรม นี่ สติระลึกธรรมในธรรม นี่เรียกว่าสติความระลึกชอบ ในธรรมสี่อย่าง ในฐานะที่ตั้ง ของการภาวนาสี่อย่าง เรียกว่าการระลึกชอบ เมื่อระลึกไปนอกนั้นแล้ว มันนอกทางไปแล้ว พระพุทธเจ้าสัมมาทิฏฐิท่านจัดไว้ สัมมาสมาธิ <coughs> จิตตั้งชอบ ก็จิตตั้งอยู่ในสติอันชอบนั่นเองตั้งอยู่ในกาย หรือตั้งอยู่ในจิต พยายามระลึกให้จิตได้ความสงบความวิเวก ปล่อยวางจากอารมณ์ภายนอก ให้ตั้งอยู่ในธรรมภายใน พิจารณาธรรม ธรรมส่วนไหน รูปธรรมคือ รูป นามธรรม คือนามในขันธ์ห้านั่นเอง พิจารณารูป มีกายของเราเป็นต้นให้ดูเป็นธรรม เกศาผมเมื่อพิจารณาแล้ว เราสมมุติว่าผม แท้จริงนั่น มันเป็นสภาวะธาตุชนิดหนึ่ง ที่ปรุงขึ้นมาตั้งอยู่ แล้วก็ ดับไป ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ ตัวตนสักแต่ว่าธาตุอันหนึ่ง เรียกว่ารูปธรรม ในรูปในเส้นผมนั่นจะพูดถึงกลิ่นธรรมส่วนนี้ก็มีกลิ่นที่ไม่สะอาด โดยที่เกิดก็ไม่สะอาด โดยลักษณะมันก็ไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นมาจากที่อื่นประชุมกัน อาศัย เหตุปัจจัยเกิดขึ้นงอกงามขึ้นได้ แล้วก็ สลายไป ตามกฎของธรรมดา ถ้าเราหลงไม่รู้ความจริงก็ทุกข์ สร้างทุกข์ขึ้นมา สู่จิตใจ สำคัญยึดมั่นว่าเป็นตนเป็นของตน เป็นเราเป็นตัวตนของเรา แท้จริงนั่น ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา สมมติเรียกชื่อว่าผมเพื่อให้รู้จักเท่านั้นเอง ผมกับหนังศีรษะมันเกิดอยู่ด้วยกันแต่มันก็ไม่รู้จักกัน เหมือนกับหญ้าที่เกิดขึ้นในจอมปลวกในดินดินก็ไม่รู้จักหญ้าหญ้าก็ไม่รู้จักดินชั้นใด ผมที่อยู่บนศีรษะเรา <coughs> รักมันมันก็ไม่เคยรักตอบรู้ความตอบสนองเราเรารักเราทนุถนอมเราบำรุงอย่างไรมันก็ไม่ได้ตอบสนองมันก็เฉย มันก็เป็นแต่ธาตุ ไม่เกี่ยวข้องกับความรักความชังจิตใจไปพัวพันของเรา ใครจะตัดทิ้งใครจะเอาไปเผาไฟไปเอาไฟมาเผามาดาดอย่างไรมันก็ไม่ กระตือรือร้นไม่รับรู้การกระทำของใคร ใครจะไว้ให้ยาวใครจะทิ้งให้สกปรกอย่างไรมันก็ไม่รับรู้ เนี่ย จึงว่าเป็นของใคร จึงว่าใครเป็นเจ้าของมันไม่ได้ มันเป็นเอกเทศเอกลักษณ์ของมันต่างหาก เกิดขึ้นของมันตั้งอยู่ของมันแล้วก็สลายไปของมันตามเหตุตามปัจจัย เราพิจารณารู้ธรรมเพราะฉะนั้นเลยเข้าใจว่าการรู้ธรรมก็รู้ผมนี่ให้รู้ตามความจริงธาตุแท้ที่มันหมุนเวียน ประกอบไปด้วยไตรลักษณ์มันก็เป็นธรรมรู้ธรรมเมื่อเราเห็นชัด ก็เรียกว่าเห็นธรรมเมื่อเรารู้จริงก็เรียกว่ารู้ธรรม เพราะฉะนั้นธรรมที่เป็นของจริงที่อริยสัจ ที่พระพุทธเจ้าตรัสความจริงอันนี้ก็เป็นธรรมจริง ความจริงนี้ก็เป็นอมตะธรรม นั่น ถ้าเราพิจารณาจริงๆแล้ว รู้จริงแต่ผมเส้นเดียวก็สามารถให้พ้นทุกข์ได้ความสงบได้ความ สุขสามารถตัดกิเลสให้สิ้นไปได้ข้ามภพข้ามชาติได้ ถึงพระนิพพานได้ มีพระอรหันต์บางองค์พิจารณา มีศรัทธาเข้าบวช พอมีดโกนจดผมหลุดออกมาเห็น ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ เพราะผมอันนั้น ไม่ต้องรู้มากก็ต้องการพ้นทุกข์จริงๆ แต่ให้ทำให้มากพิจารณาให้มากในธรรมอันเดียวเท่านั้น ขอให้เห็นจริงปฏิบัติอย่างจริง ถ้าไม่ดูผมก็ดูส่วนใดส่วนหนึ่งที่มีอยู่ในขันธ์คือรูปธรรม ในตัวของเราที่เป็นของหยาบที่เราพอเห็นได้ชัดได้ ไม่เป็นการอนุมาน พอให้เห็นจริงประจักษ์ ตามที่มันเป็นจริงเหมือนกับผมที่เราเห็นจักประจักษ์ด้วยตาก็เห็น ได้ยินก็ได้ยินแม้แต่ยกสติระลึกพิจารณาก็เป็นจริงอย่างนั้นอีกด้วย จะใช้ปัญญาพิจารณาในแง่ไหนก็ต้องเป็นธรรมวันอย่างค่ำ จะต้องอนิจจังวันอย่างค่ำ จะต้องทุกข์สำหรับผู้ไม่รู้ความจริง ความจริงแล้วคืออนัตตา ไม่ใช่อัตตา เพราะเขาเฉยในทุก ประการเฉยทั้งปวงไม่ยอมรับอะไรใครจะเสนอสนองอะไรขึ้นมาเขาไม่รับทราบทั้งนั้น เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะแท้จริง เราหัดไปหลงเขาไปสำคัญเขาไปหมายเขา ว่าเป็นตนเป็นของตนเป็นตัวของตนเอง นั่น เมื่อเราพิจารณาอันหนึ่งเห็นแล้วอันสองอันสามล่ะ เป็นต้นว่าขนก็ดีเล็บก็ดีฟันก็ดีหนังก็ดี ตลอดถึงอาการ32มันก็ต้องลักษณะอย่างเดียวกัน ก็ต้องเห็นชัดทุกอันเป็นธรรมไป เป็นรูปธรรมไป ถ้าพิจารณาโดยธาตุทั้งสี่ มันก็จะเห็นชัด ไม่ใช่พระพุทธเจ้าวางไว้หลอกให้เราหลง ท่านแสดง ไว้ตามธาตุแท้คือธาตุ จริงที่เดียว สิ่งที่แข็งแข็งข้นแข็งแข็งเรียกว่าธาตุดิน เมื่อพิจารณาแล้วมันก็มาจากธาตุดินนั่นเองที่สังขารเหตุปัจจัยมันปรุงขึ้น มาจากดินอันนั้นเอง ผลที่สุดแตกดับสลายไปแล้วก็ไปเป็นดิน ส่วนไหนก็ไปเป็น ส่วนปุ๋ยส่วนอะไรไปเป็น ผักเป็นหญ้าเป็นอาหารของสัตว์กลายเป็นชีวิต เป็นเนื้อเป็นหนังขึ้นมา มนุษย์เอาไปบริโภคก็กลายเป็นชีวิตเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นแร่ธาตุขึ้นมา เปลี่ยนแปลงเรียกว่าธาตุมันเปลี่ยนแปลงไปได้ โดยลักษณะธาตุดิน แต่ก็ต้องอาศัย ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุทั้งสี่ มีอยู่ครบถ้วน เมื่อเราพิจารณาแยกเห็นชัดอยู่อย่างนี้แหละ สัตว์บุคคลอยู่ตรงไหน เราเขาอยู่ตรงไหน หญิงชายอยู่ตรงไหน ความสุขที่เราควรจะยินดีในสิ่งเหล่านั้นอยู่ตรงไหน ค้นหาความสุขดูที่ในผมอยู่ตรงไหน <coughs> ทำให้เรามีความสุขความทุกข์อยู่ตรงไหน เมื่อไม่เห็นความสุขแล้วความทุกข์มันอยู่ตรงไหน หาให้มันเจอพิจารณาให้มันเห็น ให้มันแจ้งประจักษ์ ของมันมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี ของที่เห็นได้ไม่ใช่ว่าเห็นไม่ได้ เมื่อเห็นได้ก็ต้องรู้ได้ เมื่อรู้ได้แล้วต้องพิจารณาให้เกิดปัญญาตามความจริงให้ถึงธาตุแท้ของมัน มันจะไปไหน <coughs> ทุกวันมันทุกข์เพราะอันนี้เองเพราะเราไม่รู้ความจริงเพราะนี้เอง นี่แหละสัจธรรมที่พระพุทธเจ้า เมื่อ เราพิจารณา ไปแล้ว เห็นประจักษ์แล้วจิตใจเข้าความสงบวิเวก การพิจารณาผมก็คือพิจารณาอริยสัจ เพื่อเห็นทุกขสัจ เพราะเหตุใด เพราะที่ว่าชาติปิทุกขาความเกิด ก็ขันธ์ห้ามีผมขนเล็บฟันคือรูปขันธ์นี่เองปรากฏรวมกันเวทนาสัญญาสังขาร ประชุมรวมกันปรากฏขึ้นมา ความเกิดเป็นทุกข์ แต่เราไม่รู้ว่าความเกิดเป็นทุกข์เรานึกว่ามีความสุข เพราะเหตุใดเพราะเราไม่มีอุบายไม่มีปัญญาแยกแยะให้เห็นชัด ทั้งที่ทุกข์มีอยู่ประจำอยู่ทุกๆคน หาหนทางออกไม่ได้อยากใครๆก็อยากจะออก เพราะเราไม่รู้ว่าความเกิดนี้เป็นทุกข์ เมื่อมันเกิดมาแล้วไม่ใช่จะเกิดอย่างเดียวความแก่ ไม่ใช่จะแก่อย่างเดียว ความหิวโหยความกระทบกระเทือน รูปอันนี้จะสลายเพราะหิว รูปนี้จะสลายเพราะ ร้อนรูปนี้จะแตกเพราะเย็นมากก็จะแตกดับร้อนมากก็จะแตกดับหิวมากก็จะแตกดับ กระทบ ของที่แข็งกล้า ก็จะแตกสลายไป ทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราไม่อยากให้มันเป็น ให้มันแตกดับ เพราะกระทบหนาวเพราะกระทบเย็นเพราะกระทบร้อน เพราะเราไปเกี่ยวข้อง มีอุปทินกะ กิเลส อุปธิกิเลสอยู่ในที่นั้น ถ้าหากว่ารูปที่ไม่มีอุปธิ ไม่มีการยึดครอง ไม่มีเจ้าของ เหมือนกับแผ่นดิน ที่เรา อาศัยอยู่ใครจะขุดใครจะทำลายใครจะเผาใครจะถ่ายปัสสาวะอุจจาระมันก็ไม่ทุกข์ นี่เพราะอะไร เพราะไม่มีอุปทินกะ ไม่มี สิ่งที่เกี่ยวข้องไม่มีธาตุรู้ไปเกี่ยวข้องคือจิตไปเกี่ยวข้องนั่นเอง ไม่มีวิญญาณธาตุอยู่ในที่นั่น น้ำใครจะไปถมเดือดไปทำอย่างไรทำอย่างไรมันก็ไม่เดือดร้อน ไฟก็เหมือนกันลมก็เหมือนกัน แต่ธาตุน้ำธาตุไฟ อยู่ในร่างกายของเรา เพราะมี วิญญาณธาตุ ที่อุปทานยึดถือเป็นตัวเป็นตนอยู่ จึงมีการกระทบกระเทือน จึงมีทุกข์ขึ้นมา เพราะเรานึกว่าเป็นตนเป็นของตน เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะ แยกออกได้ต้องอาศัยกรรมฐาน สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อบรมจิตใจตามหลักทางพระพุทธศาสนาคือภาวนา เบื้องต้น เราสร้างกำลังไม่ว่าทำการงาน ทุกประเภทถ้าไม่มีกำลังและไปไม่รอด กำลังอย่างยิ่ง คือกำลังสติ กำลังสมาธิ กำลังความเพียร กำลัง ปัญญา กำลังปัญญานั้นเพื่อให้เกิดศรัทธา เป็นกำลังเบื้องต้นส่วนหนึ่ง เพียงได้ยินได้ฟัง เรียกสุตตมยปัญญา จินตมยปัญญา เกิดความเข้าใจถูกต้อง ถึงแม้ว่ายังตัดกิเลสไม่ขาดหมดแต่ก็ให้เกิดศรัทธา ความเลื่อมใสเพื่อให้เกิดวิริยะ หนุนให้เกิดความเพียรความพยายามที่ถูกต้อง เพื่อให้บังคับ จิตให้มีสติระลึกด้วยความเพียร พลังส่วนอื่นๆก็จะเกิดขึ้นตามมาตามลำดับ ในส่วนทำให้จิตตั้งมั่นแน่วแน่ ถ้าจิตยังไม่ตั้งมั่นจิตยังฟุ้งซ่านอยู่ก็ไม่มีกำลัง มีกิเลสอาศัยความฟุ้งซ่านนี้เอง คอยยั่วยุให้เราหลง ไปเห็นสิ่งภายนอกต่างๆยินดีในภายนอกเกิดอวิชชาภายในถึงรู้ก็ มันรู้นอก ไม่สามารถจะ ให้เป็นปัญญา ตัดอวิชชาภายใน ที่ไม่รู้จักขันธ์ภายในตัวเองได้ ส่วนปัญญาในอริยสัจที่เห็นแจ้งแทงตลอดในสมาธินี่ เป็นปัญญาที่กลับมาเห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายที่มีอยู่ในขันธ์นี้เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นการเห็นขันธ์นี่เป็นทุกข์ จิตฟุ้งซ่านไม่เห็น ต้องจิตสงบเป็นสมาธิ แน่วแน่มีกำลังฐานดีแล้วจึงหยิบยกมาพิจารณา จิตไม่เคลื่อนจากฐานเป็นจิตผ่องใสสะอาด มาพิจารณาเห็นชัด ตามความเป็นจริง ทีนี้อาจจะสงสัยว่าเมื่อเราพิจารณาแล้ว จิตต้องเคลื่อนจากสมาธิต้องเคลื่อนจากฐาน ถึงแม้ว่าเราจะพิจารณาอยู่ อันหลักปักแน่น หนาซึ่งอยู่ในเอกคตารมณ์ยังมีอยู่บังคับควบคุมอยู่ ปิติยังมีอยู่ความสุขยังมีอยู่ ถึงแม้ว่าพิจารณาแล้วมันไม่ได้ถอน ถ้าจิตถึงฐานอันมั่นคงอย่างแท้จริง แต่จิตเข้าสมาธิอย่าง อ่อนๆอย่างที่แรกนั่นนะพอนี่แล้วมันก็ถอนออกหมด ถ้าจิตมันจะเกิดวิปัสสนาญาณฆ่ากิเลสแล้วมันไม่ได้ถอน แม้แต่เดินอยู่นั่งอยู่ บริโภคอยู่มันก็ไม่ถอน มันต้องต่อสู้เอาชนะกิเลสจนสามารถตัดได้แล้วมันจึงเปลี่ยน สภาพจากอันนั้นมาให้เกิด ความวิเวกความสงบสงัดขึ้นมา เรียกว่าอุปธิกิเลส เกิดความสงบสงัดขึ้นมา เป็นความสุข ที่เกิดขึ้นจากอุปธิกิเลส คือความสงบทางกิเลส เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลาย อย่าเข้าใจว่าสมาธิหรือความสงบนี่ไม่เกิดประโยชน์แล้วพยายามจะคิดปรุงแต่งหาแต่ ปัญญาหาแต่ ความรู้จากภายนอกเข้ามาให้มันมาก ความรู้จากภายนอกนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปถึง อุปธิที่ละเอียดภายใน อยู่ในจิตใจซึ่งโรงงานผลิตกิเลสเหล่านั้นได้ เรามาเห็นแต่ พัสดุที่เขาทำออกมาแล้วอยู่ตามเกลื่อนกล่นตามตลาดเราไปเที่ยวแก้ไขทำลายอันนั้นโรงงานไม่ทราบอยู่ที่ไหน เราทำลายเท่าไรก็ไม่หมด เรียนรู้เพื่อให้ทัดดับความโง่ในส่วนนั้นมันก็ดับไม่ได้ เพราะเราเห็นแต่ผลของงานที่มาอยู่ที่อื่น ส่วนตัวโรงงานแท้มันอยู่ละเอียดลึกซึ่งสลับซับซ้อนถึงทำลายแล้วมันก็ผลิตมาอีกทำลายแล้วมันก็สร้างขึ้นมาอีก เพราะเหตุนั้นถ้าเราไม่นำเข้ามาถึงจิตใจมา ทำลายความรู้ส่วนภายในซึ่งโรงงานอันสำคัญยิ่งอันนี้แล้วถ้าไม่แยกอารมณ์แยกจิตใจให้เข้าใจแล้วไม่สามารถจะทำลายโรงงานอันนี้ได้เลย อะไรเป็นกิเลสอะไรเป็นใจ ปรุงแต่งชนิดไหนเป็นมรรคปรุงแต่งชนิดไหนเป็นกิเลส ต้องรู้ธรรมรู้จักกิเลสรู้จักจิต เป็นคู่แข่งกันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติเมื่อต้องการความพ้นจากทุกข์แล้วจะต้องพยายามอย่าส่งนอก ถ้าไม่รู้กายก็ดูใจถ้าไม่ดูใจก็ดูกาย เพราะถ้าเห็นกายชัดตามความเป็นจริงแล้วก็จิตสติปัญญานี่แหละเป็นผู้เห็น ถ้ารู้จิตเข้าใจจิตถูกต้องไม่ใช่กายแล้วเวลาเราดูกายแล้วมันก็เป็นของภายนอกเป็นอนัตตาไปหมดเพราะไม่ใช่ ตัวผู้นั้นมันก็พ้นทุกข์ได้ทั้งสองอย่างแล้วแต่เหมาะสมที่เราจะกำหนดดูอะไรแล้วแต่อุปนิสัยแต่ละบุคคล เมื่อเป็นเช่นนี้ให้เราทั้งหลายตั้งอกตั้งใจภาวนาอย่าสักแต่ว่าภาวนา ภาวนาอบรมจิตใจอย่างใดอย่างหนึ่งให้มีฐาน อันแน่วแน่ แล้วเราสามารถจะรู้ส่วนอื่นๆต่อไปอีก ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะฉะนั้นขอให้เราตั้งใจภาวนา จากนี้ไป ให้ภาวนาต่อสมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน